สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับผมก็ กลับมาที่บ้านครับพี่น้องครับ มาให้อาหารนกนะครับมา ติดตาม นะครับนกตัวนี้ครับซึ่ง ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วครับพี่น้องครับซึ่ง ถือว่าตัวนี้แปลกมากที่สุดครับพี่น้องครับ อ่า ส่วนมากนะครับจะเจอก็คือ อ่านกที่ โทนสีแดงเนี่ยนะครับผมเวลาขนมันขึ้นมาใหม่บางทีมันก็อาจจะเป็นสีเทานะครับหรือสีดำคล้ำแก่แล้วพอมันแก่ขนแก่ขึ้นเนี่ย มันก็จะกลับกลายเป็นสีเดิมครับ ซึ่งนกตัวนี้ครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นตัวแรกเลยนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับผมไม่เคยได้นกแบบนี้มาก่อน นะครับถือว่าเป็นนกที่พอถ่ายขนเสร็จแล้วนะครับผม มันจะ กลับกลายนะครับเป็นสีดำหมดเลยครับพี่น้องครับดูครับ ดูนะ อ่า เอาง่ายเลยว่ามันกำลังจะกลืนกินนะครับกลืนกินสีเดิมของนกครับ อ่า กลืนกินเลยนะครับสีดำที่อ่าขึ้นตอนนี้นะครับกินสนับปีกทั้งหมดเลยนะครับจริงๆนกตัวนี้นะครับต่อได้ใหม่ๆเนี่ย นะครับเป็นนก สีแดงนะครับเป็นนกโทนสีแดงนะครับ นกตัวนี้นะครับ ซึ่ง ผม นะครับ ต่อได้นะครับอยู่นู่นแหละครับแถวแถวแถวสายภูครับพี่น้องครับแต่ยังไม่ใช่บนภู ที่ลงมาหากินข้างล่างนะครับนกคือนกไม่ได้ลงมาจากภูนะครับเป็นนกแถวแถวโซนบ้านจะแหลม นะครับทางทางนู้นแหละนะครับ อตอนที่มาหัด ต่อนกนั่นใหม่ๆครับเนาะก็เคยมาอยู่ครับนะนกตัวนี้อายุกรงนี่ประมาณ สามปีนะครับสามปีได้แล้ว นะครับเพิ่งมาเห็นขนนี่แหละครับที่ แปลกตาที่สุด นะครับเพราะว่านกถ่ายขนไปแล้ว สองครั้งแล้วนะครับสองครั้งแล้วนกก็ปกติดี นะครับแต่พอมา ขนเนี้ยนะครับแปลกเลยครับทีนี้ นะครับต้องรอดูอีกเรื่อยๆแล้วครับว่า สีเดิมเขานะครับก็คือออก โทนสีแดงนะครับแดงแก้มส้มอ่ะ มันจะหายไปหรือเปล่าครับพี่น้องครับ นะไม่ใช่เฉพาะ ปีกนะครับ ตรงหัวก็เป็น นะครับตรงหัวนก ครับหัวนกก็เป็น หัวนกก็เป็นสีดำนะครับพี่น้องครับ นะก็ดำเหมือนกัน นะ โอ้โห นะครับผมก็ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ นะ ถ้ามันเป็นตั้งแต่ตอนแรกมันก็ถือว่าแปลกเนี่ยตอนแรกครับพี่น้องครับแต่ว่ามันมา ขึ้นหลังจากถ่ายขน นะครับครั้งที่สามนั่นเองนะครับมันก็ขึ้นเลยนะครับ ดูครับ หัวดำ นะครับ อ่าหัวก็ดำตรงกลางกระหม่อมเลยครับดำหมด นะครับอ่า ตอนนี้ก็ถ้าเทียบก็คือสีดำเกือบจะหมดแล้วครับ ตีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับตอนนี้ นกนะครับเป็นโทนดำนะครับ อ่า เพราะว่าสามปีย้อนกลับขึ้นไปนี่ก็คือ ถ้าเป็นลูกผสมนะครับถ้าเป็นลูกผสมนี่ นะครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ ถ้าเป็นลูกผสมสายดำเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเท่าไหร่ นะครับอ่าแถวแถวบ้านนะ แถวแถวในเมืองแถวอะไรนี่ทางกรุงเทพทางอะไรเนี่ยนะ น่าจะมีครับน่าจะมี ครับแต่ว่าโซนบ้านผมนี่ไม่มีครับ ไม่เคยมีมาก่อน นะครับสำหรับนกที่เป็นนก โซนสีแบบนี้นะครับนะ อ่าอันนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่ามันมันสัตว์ป่าเนาะมันสามารถ เปลี่ยนไปได้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเกิดจากอะไร นะครับตรงนี้แต่ว่าเสียงขันนี่ก็คือ เป็นนก หลิวห้อยนะครับอ่าเป็นนกหลิวห้อย นะครับขัน ก็เสียงปกติดีนะครับ อ่า ถ้าสามปีย้อนกลับคืนไปก็คงจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับในการ ลูกผสมนะครับคงจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับยิ่งยิ่งตอนนี้ก็คือแบบแบบเบาๆอะครับไม่มีเลยนะครับอ่าแต่ก่อนเนี่ยยังพอมี อ่าสาย ต่อดินบ้างนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า โซนผมนี่ก็มีเป็นบางส่วน นะครับส่วนมากจะเป็นนกต่อกระโจม กระโจมก็จะเป็นนกที่ นกป่านะครับก็มีหลายค่ายนะที่เอานกป่าไปเล่นกระโจม นะครับลูกลูกผสมก็มีอยู่ครับแต่ไม่เยอะเหมือนช่วง ปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็รู้สึกว่าจะจะ drop ๆลงหน่อยนะครับสำหรับโซนทางผมนะ แต่ที่อื่นก็ อาจจะเป็นปกตินะครับเนาะอันนี้ก็เลยมา ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าถ้าถ่ายแล้วมันกลับเป็นปกตินี่ก็คือเห็นบ่อยมาก นะครับแต่นี่ถ่ายแล้วโอ้โหกลายเป็นสีดำหมดเลย นะครับหลังนี่จะดำหมดแล้วนะครับหลังนี่ นะครับหลังนี่คือจะดำหมดแล้ว นะครับเหลือแต่ติดติดปลายนิดๆครับพี่น้องครับ อ่าแต่ว่าฝั่งนี้ก็คือยังยังยังมีแดงเยอะอยู่ครับสำหรับปีก นะครับยังมีแดงเยอะอยู่แต่ฝั่งนั้นน่ะ ดำกินเกือบหมดแล้วครับนี่ ดูครับ อ่า นี่อ่ะคืออย่างอื่นปกตินะครับดวงตาขา อะไรต่างเล็บอะไรก็ปกตินะครับปกติทุกอย่างเลย นะครับไม่มีอะไรผิดปกติ นะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นเป็นตัวแรกครับ <laughs> ให้ผมได้วิเคราะห์ นะครับผมก็จะสังเกต นะครับไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ ของแปลกนะถือว่าเป็นของแปลกนะครับเนาะตรงนี้นะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่เคยเห็นว่าเป็นนกที่อ่าเป็นนกลูกผสม นะครับหรือว่าเป็นอะไรยังไงก็ ครับสามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้นะครับดูครับ ดูหัว อ่านี่แหละนะครับหัวก็ดำหมดผมเคยตัวได้ตัวหนึ่งนะครับนกที่เป็น ไอ้นั่นแต่ว่าไม่ได้ดำแบบนี้ครับพี่น้องครับนกแค่หัวหัวมันดำเฉยๆแล้วก็มีมีบัวแต้ม แล้วก็หางก็เป็นจุดด้วยคล้ายๆบัวแต้มนั่นแหละพี่น้องครับ นะอันนั้นคือเคยเจอแค่นั้นเองกับกับเสี้ยนสอ อ่าที่หน้าอกนะครับแค่นั้นก็ถือว่าแปลกแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือ มันดำนะครับมันจะออกโทนดำเลย นะ นี่ ก็คงจะต้องเรียนรู้นะครับศึกษา กันต่อไปอีกเนาะ จะเป็นอย่างไรสำหรับนกตัวนี้ก็คงจะ เลี้ยงไว้อย่างนี้แหละครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเอาละพี่น้องครับ นกนะครับ ฟังแต่ชื่อว่านกเขานะครับ <laughs> นกเขาไม่ใช่นกเรานะครับมันจะ เกิดอะไรยังไงขึ้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับ จะผิดแปลกแหวกแนวอะไรยังไงก็ไม่อาจทราบได้ นะครับเราก็มีแต่ เลี้ยงไว้นะครับแล้วก็วิเคราะห์เท่านั้นเอง นะครับเรามีหน้าที่วิเคราะห์เราไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเราก็ ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำ คลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับ สำหรับผมวันนี้ครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ